สวัสดีครับ ดวงรายเดือนพฤศจิกายนกับอาจารย์เอวังพญานาคราช วันนี้มาดูดวงคนเกิดวันศุกร์กันนะครับ ว่าในช่วงเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาเริ่มเรื่องแรกนะครับ เรื่องของการงานนะครับ ในช่วงนี้งานของคนเกิดวันศุกร์นะครับ เป็นงานเกี่ยวกับการค้าขายนะครับ การขายของออนไลน์นะครับ หรืออาชีพที่เกี่ยวกับการค้าขายต่างๆนะครับ จะค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ หมายถึงว่าช่วงนี้งานประจำไปสอบ หรือว่างานใหม่ตำแหน่งใหม่ยังไม่ค่อยดีกับคนวันศุกร์ในช่วงเดือนนี้นะครับ คนวันศุกร์นะครับในช่วงเดือนนี้นะครับ อาจารย์แนะนำให้ทำอาชีพที่เป็นอาชีพเล็กๆนะครับ เช่นค้าขายขายของออนไลน์ พวกนี้จะไม่เจ็บตัว พูดตรงๆนะครับว่าทำพวกนี้จะไม่เจ็บตัวนะครับ อย่าเพิ่งไปลงทุนคิดการใหญ่ในช่วงสภาพเศรษฐกิจแบบนี้สำหรับคนเกิดวันศุกร์นะครับ แนะนำว่าให้ค้าขายนะครับ ขายของออนไลน์ หรือว่าทำธุรกิจเสริมอื่นๆ ที่เกี่ยวกับการค้าขายนะครับ จะดีนะครับ ในเรื่องต่อไปนะครับ การเงินของคนเกิดวันศุกร์ในช่วงนี้นะครับ โดยรวมแล้วการเงินไม่ค่อยดีนะครับ การเงินไม่ค่อยสู้ดีนักสำหรับคนเกิดวันศุกร์ในช่วงนี้นะครับ เฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะครับ แต่ในช่วงที่ไม่ดีหรือไม่สู้ดีนักนั้นจะอยู่ถึงแค่ช่วงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นดวงเรื่องเงินจะค่อยๆดีขึ้น ดีขึ้นและดีขึ้นตามลำดับนะครับ ช่วงนี้รายจ่ายเยอะนะครับ รายจ่ายเยอะนะครับ พยายามนะครับเรียงลำดับนะครับ พยายามเรียบเรียงลำดับความสำคัญนะครับ ในการใช้จ่ายนะครับ อันไหนที่ยังไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งไปซื้อนะครับ สำหรับเรื่องของการเงินคนเกิดวันศุกร์นะครับ ในช่วงนี้นะครับ ไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ค่อยดี มีรายจ่ายเยอะนะครับ นี่คือเรื่องการเงินของคนวันศุกร์นะครับ ผ่านไปนะครับ ใน ในเรื่องต่อไปนะครับ อุปสรรคของคนเกิดวันศุกร์ในช่วงนี้มีอะไรบ้างที่เด่นๆนะครับ ไปดูกันนะครับ อุปสรรคของคนเกิดวันศุกร์ในช่วงนี้หลักๆนะครับ ก็ยังเป็นเรื่องของการเงินนะครับ ระวังหมุนเงินไม่ทันนะครับ ระวังหมุนเงินไม่ทันนะครับ ระวังต้อง หยิบ ยืมเงินจากบุคคลอื่นนะครับระวังต้องหยิบยืมเงินจากบุคคลอื่น ด้วยเหตุการณ์จำเป็นนะครับด้วยเหตุการณ์จำเป็นจะทำให้คุณต้องไปหยิบยืมเงินจากคนอื่นนะครับมานะครับแล้วก็มาหมุนในช่วงนี้นะครับ นี่คืออุปสรรคและปัญหาหลักๆของ คนเกิดวันศุกร์ในช่วงนี้นะครับ นั่นแหละครับสำหรับ ปัญหาและอุปสรรคในช่วงนี้ของคนเกิดวันศุกร์ก็คือ เรื่องการเงินโดยตรงนะครับเนี่ยมันมันจะส่งผล มานะครับ จาก จากเรื่องการงานเราด้วยนะครับในช่วงนี้นะครับอย่าเพิ่งทำอาชีพอะไรที่มันต้องลงทุนเยอะนะครับเพราะว่าในเรื่องของดวงการเงินเราช่วงนี้ยังไม่ดีนะครับในเดือนนี้ นะครับมันขึ้นมาเป็นปัญหาอุปสรรคที่ ปัญหาอุปสรรคนะครับเวลาดูดวงนะครับอันที่อันที่ขึ้นมา อันดับแรกนั่นคืออุปสรรคที่ จะเจอและเป็นอุปสรรคที่หนักที่สุดในแต่ละรอบนะครับในแต่ละรอบนั้นเนาะ ในช่วงนี้ของคนเกิดวันศุกร์ก็จะเป็นเรื่องของการเงินนะครับระวังอย่างที่ว่านะครับคือการหมุนเงินไม่ทันต้องไปหยิบยืมนะครับ นะครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนาะ มาดูเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพของคนเกิดวันศุกร์นะครับในช่วงนี้อาจารย์อยากให้ระวังเรื่อง ปวดท้องนะครับให้ระวังเรื่องปวดท้องเป็นพิเศษนะครับ ไล่ไปตั้งแต่กระเพาะนะครับ กระเพาะอักเสบนะครับปวดท้องปวดประจำเดือนนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับหนักๆอาการปวดท้องนี่ อาจอาจตรวจพบ ภาวะซีสต์ได้นะครับ อาจตรวจพบภาวะซีสต์ได้แต่ยังไม่ถึงขั้นที่ มีมะเร็งนะครับ อาจจะปวดท้องนะครับ มีการปวดประจำเดือนมากกว่าปกตินะครับ หรือพบแม้กระทั่งภาวะซีสต์นะครับสำหรับคนเกิดวันศุกร์ในช่วงนี้นะครับให้ให้ระวังสุขภาพด้วยนะครับ อ่ามาดูอย่างต่อไปนะครับสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะครับดวงเทวดาหนุนนำนะครับ ดวงเทวดาหนุนนำช่วงนี้นะครับ มีพระพรหมนะครับ พระพรหมนะครับให้บูชาท่านนะครับ แล้วจะเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานอยู่ในช่วงนี้นะครับเห็นไหมว่า ดวงเทวดาแต่ละพระองค์จะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับสำหรับท่านที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรแต่ละแต่ละช่วงแต่ละแต่ละวันจะมีขาลงที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็สังเกตว่าเทวดาที่เข้ามาหนุนนำเนี่ย จะมีฤทธิ์ และอำนาจในด้านนั้นโดยตรงนะครับอย่างของคนเกิดวันศุกร์เนี่ยอาจารย์แนะนำให้บูชาพระพรหมในช่วงนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของหน้าที่การงานให้มันดีขึ้นตามลำดับนะครับ นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะครับการบูชาพระพรหมนะครับก็อยากให้บูชาด้วยดอกดาวเรืองนะครับเป็นพวงมาลัยดาวเรืองก็ได้นะครับ จะ จะไปไหว้ที่ไหนก็ได้อย่างที่อาจารย์เคยบอกไว้นะครับสำหรับคนที่ต้องไหว้พระพรหมเนี่ยนะครับ ก็ตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ ที่มีองค์รูปปั้นนะครับ ที่มีรูปปั้น เอ่อของพระพรหมนะครับ ก็เข้าไปกราบไหว้ได้นะครับ สามารถเอาดอกดาวเรืองไปกราบไหว้บูชานะครับ แล้วก็แล้วแต่เราจะถวายอะไรที่เป็นสิ่งของมงคลนะครับ อาจจะเป็นธัญพืชนะครับ ธัญพืชเก้าชนิดก็ได้ ธัญพืชเก้าชนิดเนี่ยมันหมายถึงความเจริญเจริญงอกงามนะครับ ความเจริญงอกงาม ฉะนั้นแล้วเราสามารถที่จะหาเป็นธัญพืชเก้าชนิดนะครับ แล้วก็พวงมาลัยดาวเรืองนะครับ ไปไหว้พระพรหมนะครับ ท่านจะช่วยส่งเสริมและหนุนดวงด้านหน้าที่การงานเราโดยตรงนะครับ แล้วในเดือนถัดไปหรือในช่วง ปลายเดือน ดวงการงานเราก็จะเริ่มหันเหไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ นี่คือดวงโดยรวมของคนเกิดวันศุกร์นะครับ จากอาจารย์เอวังพญานาคราชนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ การดูดวงเป็นเพียงแนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ แล้วก็ยังไงก็ขอบคุณและอนุโมทนาทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับ อาจารย์ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง YouTube วังพญานาคราช เก้าเก้าเก้า Official นะครับ แล้วก็ใครจะไปติดตามเพจก็สามารถพิมพ์คำว่าวังพญานาคราช อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่นนะครับ สามารถไปกดติดตามที่เพจของอาจารย์ได้นะครับ เดี๋ยวจะทยอยทำคลิปลงมาให้รับชมรับฟังกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็อนุอนุโมทนาบุญอีกครั้งหนึ่งนะครับ สาธุเจริญทั้งทางโลกและก็ทางธรรม ขอบคุณทุกท่านและสวัสดีครับ